เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม เอส ที พัสทอนนี่เองนะครับผม <laughs> วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Rov นะครับผม ซึ่งเอ่อตอนนั้นแบตมือถือผมหมด ผมเลยโหลด Rov ในคอมใช่ไหม แล้วผมก็ไปดูแชท แชทประเทศไทยอะ แล้วผมก็กดสุ่มไป แล้วมันเป็นเล่น Rank เฉยเลย ตัวที่ผมเลือกมาก็จะเป็นแพนนะครับผม เอาจริงๆนะผมยังไม่รู้ปุ่มอะไรเลย เอาจะเป็นไงตานี้ก็น่าจะ <laughs> ให้เพื่อนแบกนะครับผม <laughs> เป็น Rank ซะด้วยสิเขาต้องโกรธผมแน่เลย ผมว่าจะหยิบ ตัวที่เล่นง่ายที่สุดน่าจะเป็นแวนนะผมว่าไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> กดกดกด เฮ้ยน่ากลัว เป็น Rank ซะด้วยนะครับผม น่ากลัวมากๆเลยนะครับ จังหวะนี้ โอ้ my god โอ้ my god ไม่รู้ปุ่มเอาจริงๆ คลิกขวาใช่ไหม อัพสตันมาก่อนแล้วกัน ผมจะไปเลน carry เลยนะ เอ้ยแต่เขาแพลตินัมเองทุกคน เขาแค่ rank platinum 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 กับ Gold อ่ะ จะไม่ชนะได้ไงวะ สุ่มมาก็ต้องเจอแพลตินัมกับโกสิ กดอะไรตี spacebar โอเค
Always one step ahead.
อ้าฮ่าน่ากลัว อ้ามันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยเหมือนโดต้าในคอมเลย กดตรงไหนไปตรงนั้น แต่อันนี้มันไม่ได้คลิกขวา มันกด spacebar เอ้ยเพื่อนมา เพื่อนเรามา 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 ไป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 ไม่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 โอเคโอเคคลิปหมดละ อัพ skill โอ้โห เดินโคตรโง่เลย <laughs> เดินดูอ่อนมากเลย นี่เรากลับมายุคอะไรอีกครั้ง อ๋อ นี่ผมเซตเป็นแวนเวทเหรอ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าคนออกแวนเวทหรือเปล่า มาไม่น่าจะต้องออกแวนเวทนะ เอาแวน เอาแวนเวทก็ได้ครับ จะได้แรงๆเนาะ อันติทีเดียวนี่หายผมบอกเลย ยิงฟรีไปก่อน ทำหน้าที่ของ carry ที่ดี ตีนก ตีนก ตีนกกด เออ เออ ได้ครับ ขออนุญาตแช่เลน ตอนนี้บัสมาช่วยนะ บัสอยู่พุ่มนี้ กด W สตัน กด Q กด E โอเค เอาลิง ลิงเราเวทครับ แต่ทางนี้ไม่ค่อย safe เท่าไหร่นะ จริงๆ ขออนุญาตแช่เลนนะ กลัวเป็นไปไปเป็นภาระของคนอื่น เราเคลียร์เลนเร็วเราก็จะได้เงินเร็วกว่าเขานะ ทำไมเมื่อกี้มัน stun มันไปล็อกแค่ล็อก creep วะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บนเลยนะ หมายถึงฝั่งเรานะ บัตแท็กกลางครับ โอ้โห บัตบัตคนนี้เขาเป็นงานอยู่นะ
Always one step ahead.
เอ้ยเขายังไม่จับผมเขายังไม่จับผม เมื่อกี้เห็นล็อกซี่อยู่ขวานะ โอเค ลงไปเลนล่างแล้ว ผมเวลเสียนะ ฮิกซี่ยกดิ ฮิกซี่ยกดิ สวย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ได้
Pick your battles wisely.
ตัดคลิปตรงนี้ไปก็ได้นะ ป่าโผล่แต่ล่าง ล็อกซี่ก็ไม่น่าทำอะไรได้ด้วย
An enemy has been defeated.
ลด cooldown มาก่อนครับ
An ally has been defeated.
โอ้โห มันเป็น Rank ด้วย <laughs> ถ้าเป็นห้องธรรมดาผมจะไม่ว่าอะไรเลย
One shot, one kill.
ไม่มีคนขึ้นมาบนเลยเนาะ ลากออกมาก่อนดีกว่า
Don't worry, I've got my ways.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ติดอะไรอ่ะ
An
ทำ damage ให้อยู่
defeated.
ทำ damage ให้อยู่
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เมื่อกี้ทำไมมัน ulti ผมไม่มันไปล็อกอันอื่นนะ
An ally has been defeated.
แปลก
An ally has been defeated.
ช่างมันเถอะ ยังไงก็แพ้ นอกจากบัตเราจะแบก ต้องรอให้บัตเกิดนะครับ เอ้าเขาบอกให้แวนออกกายภาพ ทำไมอ่ะ แวนออกเวทแรงกว่านะ โอเค ขายผมก็จะ เอาอันนี้มาก่อน
Always one step ahead.
ได้โชดิเคนมาแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์บนก่อนดีกว่า อือคือคือ เนี่ย เนี่ย อ๋อ กด Q แล้วมันจะยังตามเมาส์อยู่อ่ะ มันไม่ได้ auto ด้วย กด Q แล้วเหมือนเราต้องลากเมาส์ไปตรงตรงนั้นอ่ะ ลากเมาส์ไปตรงตรงนั้นแล้วก็ปล่อยอ่ะ
One shot, one kill.
ไม่กอด ขนาดแวนยังเล่นยากเลย ขนาดถ้าจะเป็นฟอร์เรนจะเป็นขนาดไหนเนี่ย ฟอเรนติโนมาเล่นในคอมใครเล่นได้บอกผมมาเลย เขาจะโหดเกินไปแล้ว
Don't worry, I've got my ways.
เดี๋ยวไปบนดีกว่าครับ ไปช่วย
Time's up.
เฮ้ยบัสจะโดนจับนะ
An ally has been defeated.
โอ้โหโคตรมั่วเลย
Enemy double kill.
เฮ้ย ทำไมมันยากอย่างนี้
Down.
ผมคิดว่ามันเป็นกดกดกดแล้วก็โยนโยนโยนไปเลยแต่
An ally has been defeated.
นี่มันไม่ใช่
An enemy has been defeated.
แต่นี่มันกดแล้วมันต้องลากอะ ตอนนี้เรียวมามาครับไม่เข้าหรอกเฮ้ยเข้าอยู่
Mean Chung Horani Wing.
แล้วผมได้บัฟนี้มาได้ไงเนี่ยผมฆ่าใคร <laughs> เขาเปลี่ยนเลนแล้วเหรอ เรียวมาแค่มาแท็กบน แล้วผมเคลียร์ล่างไปเลยแล้วกันนะ
Enemy ultimate.
Pick your battles wisely.
ได้ทารอนแล้วครับเดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็น มันไม่มีให้ผมเลยอะผมไม่ค่อยได้เล่นแวนเหมือนกันออกเป็นคิแล้วกันนะ
Oh man, that's the stuff!
เมื่อกี้เห็นลิงอยู่ข้างล่างนะเพราะฉะนั้น บนก็ไม่น่าต้องกังวลอะไร
One shot, one kill.
ล็อกซี่มันอึดจังเลย ตอนนี้บัส บัสบัสทำไงต่อบัสจะไปฆ่าลิง ไปด้วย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 
Don't worry, I've got my way.
ตัดคิ้วหลังป้อมก่อน เฮล็อกซี่ขึ้นมาแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคโอเคทีมเราแบกได้อยู่
Always one step ahead.
เรามี พื้นที่เล่นเยอะกว่าครับป้อมมันแตกแล้ว
Just give up.
อุ้ยมาหลอดเราห้าวยังเลยห้าวไป ลิงมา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 
Ally has been defeated.
Time's up.
An ally has been defeated.
โอ้ยผมโคตรอ่อนเลยเอาจริงถ้าผมเจอทีมเล่นอย่างนี้ผมผมด่าทีมแบบ ยับยับ
Enemy onslaught.
Didn't see that coming.
เงี้ ไม่ค่อยเข้าใจหลักการมันเท่าไหร่ อืม คิกซี่เราโอ้โห
An enemy has been defeated.
เอ้ยบัสเอาว่ะ โอเค ผมมีหน้าที่อย่าตายเยอะนะ หน้าที่ของผม อย่าตายเยอะแล้วช่วยเพื่อน นี่กดยอมจังเลยนี่มันแรงนะเนี่ยครับ ผมจะตกไดมอนด์แล้ว เดี๋ยวนี้ซีซั่นนี้มันขึ้นค่อนข้างยากนะครับ เจอแต่คนอ่อนๆ คือ
An ally has been defeated.
อย่างน้อยอ่ะ การที่มันจะอันเนี้ย การที่มันจะชนะแพ้มันควรจะแบบสูสีกันใช่ป่ะ แต่ตอนนี้ที่ผมเจอมันจะห่างฟ้ากับเหวกันเลย โอ้ยน่าจะจนสุดในทีมแล้วล่ะเอ้ยยังอยู่ เวทได้ไหม แล้วใครออกของซับยังเนี่ย ยัง ไม่มีครับ
Pick your battles wisely.
เอ้ยเคยเจอป่ะแวนเป็นซับอย่างเงี้ย เออ น่าสนใจเดี๋ยวผมออกของซับ เดี๋ยวผมออกคลิกเสร็จก่อน
Shut down.
เฮ้ยบัสบัสบัสช่วยบัสช่วยบัสหน่อย
An ally has been defeated.
Time's up.
Enemy double kill.
เออ
Shut down.
สวย
An enemy has been defeated.
บัสโคตรแบก
Double kill.
เดี๋ยวผมออกดาบคีนี้ผมจะขึ้นไปออกของซับเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเพื่อนเราได้สองป้อมว่ะ
Your team has destroyed a tower.
คิกซี่เราก็อยู่แต่บ่อเนี่ย คิกซี่ที่จริงมันเป็นตัว damage หลักเลยนะอันนี้เคลียร์คลิปกลางครับ ลิงไม่รู้อยู่ไหนนะ
One shot, one kill.
บัต โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วผมอยากให้หน้าจอแบบจอ touch screen ได้แล้วก็เล่นจอใหญ่ไปเลย ตื้อดื้อ บนไม่น่าเมื่อกี้ไม่น่ามีใครอยู่นะครับ
Always one step ahead.
ทำ damage ได้สูงสุดแล้ว ทำ damage ได้สูงสุดอ่ะเดี๋ยวออกเป็นเปิดตาดีกว่านะ มาหลอดตีป้อมแตกอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเกินห้าทีแล้ว ใครๆก็ตีป้อมได้นะ
Oh man, that's the stuff!
เฮ้ย โอ้ย คลิกซี่ออก เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า
Don't worry, I've got my ways.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เอ้าเมื่อกี้ทำไมผมกด W แล้วมันไม่ติดเลยอ่ะ
Bloodbath. You have been defeated.
W ต้องกดสเปซดิเหรอ แล้วก็ต้องคลิกขวา
Double kill. Enemy double kill.
เฮ้ยเฮ้ยแพนด้าเก็บหมด
Ultimate.
อื้อหือ
Shut down.
โจมตีออกเป็นอะไรอีกดีอะตีไม่ค่อยเข้าเลยบกเอ่อมูรามาสะไหม
Shunizu Va Valhor.
โอเคผมรู้ละ ผมต้องใช้เมาส์คลิกซ้ายแล้วลากเดิน
Tower has been destroyed.
แล้วก็เดินไปเรื่อยอย่างเงี้ย ตอนที่ไม่มีไฟอะนะ ตอนนี้มันไฟก็กด W แล้วก็คลิกขวา เอ๊ะ เราต้องปล่อย
Your tower has been destroyed.
W แล้วก็ เดี๋ยวนะ
One shot,
W แล้วก็ปล่อย
one kill.
ยากว่ะ Z แล้วก็เลือกเอาปล่อย
Shut down.
E ปล่อย โอเค โอเค กดค้างไว้แล้วก็เอาเมาส์ลากไปที่ตัวตรงนั้นแล้วก็ปล่อย
Kill.
โอเค เข้าใจหลักการละ
An enemy has been defeated.
แปลกดีเหมือนกันความรู้สึก เออโอ้เพื่อนเราเก็บหมดสวย เรามาตีป้อมบนกันดีกว่านะคิซี่นะ ขอบคุณที่แทงให้ กดตีป้อม กดตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
target หลักเราคือป้อมนะครับ โอ้เกมนี้ก็เข้าสู่ช่วง late ละ
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อม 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 ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน
An ally has been defeated.
ตีป้อม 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 กดตีป้อม กดตีป้อมเอ๊ะเพื่อนแบกนะครับทุกคน
Victory!
โอ้โห อยาก report ตัวเองมากเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับ rank rank Gold ด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมขึ้นไดหนึ่งได้เนาะ ก็เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย